ม่อนมีอะไรใหม่วันนี้ลูก
เอามา พรุ่งนี้แกะ
น้องม่อนมีรถของเล่นคันใหม่อีกแล้วม่อนไหนล่ะแมคโคร โอ้ยนี่ ไหนมาน้องม่อนจะมารีวิวอะไร รีวิวรถแมคโครคันใหญ่ๆไหนวางลง
ต้องกินแอลซี่พอประมาณนะ
โอ้โห คันใหญ่มากเลยใครซื้อให้ม่อนครับ
อยาก
ยายนี่โอ้รถแมคโคร
ยายกับดาพาว่าซื้อ
เหรอ
จากตลาดครับ
เอามันแกะออกยังไงล่ะ แกะออกได้ไหม
น้องไปหายายบอกว่ามาเก็บ
เนี่ยเดี๋ยวพ่อแกะให้มา โอ้ยแกะตรงนี้ไง นี่ไงตรงหัวมันนี่
ดูตามแบบ
นี่ไง
ไม่ร้อนมันจะเอาแบบนี้ครับพ่อ
น่ารถแมคโครน้องม่อนนะครับน้องม่อนดีใจไหมได้ของเล่นอีกแล้ว
จะ
น้องม่อนอาจซื้อของเล่นเต็มบ้านเลยนะครับ โอ้รู้สึกว่ามันจะมีลานด้วยนะนี่ มันจะวิ่งได้นะ
ไม่ถนนมัน
เหรอนี่คืออะไร อ้าว
ทำถึงไม่บอกไม่เอาวันนี้ออก
เอาอะไรออกครับ
ถนน
ถนนเหรอ
ทำไม่เอาอันเด็บ
โอ้เอาให้พ่อหมดเลยนะ
ไม่ใช่ ไม่เอานี่เลย
นี่เลยรถแมคโครวิ่งบนถนนเหรอ มันไม่ต้องวิ่งบนถนนสิมันต้องวิ่งทำงานสิรถแมคโครนะ ไหนตักดินสิตักดินได้ไหม โอ้นี่นะมีที่จับแล้วก็ตักดินใช่ไหม ตรงนี้มีมือจับด้วยน้ำมันจับให้ดู
นี่ไงถนน
เหรอถนนเหรอ ไหนแล้วแมคโครมันเดินถนนยังไง อ้าวแล้วทำไมมันไม่เดินบนถนนล่ะ เอามันเดินบนถนนสิโอ้นี่เดินได้ไหม
ระหว่างที่น้องมาเล่นน้องอาก็กินเบียร์กีนะ
นี่นะ ระหว่างที่น้องมอนกำลังเล่นแมคโครน้องไฮก็ งำ <laughs> อร่อยมากเลย เนี่ยเล่นแป๊บเดียวน้องมอนก็เบื่อแล้วเนี่ยของเล่นใหม่นะน้องมอนได้ทีไรน้องมอนก็เบื่อ เบื่อไวแล้วก็จะให้แต่ซื้อของเล่นอีกนี่ตักนี้ได้ด้วยนะ บึ้ม เดี๋ยวได้ไปทะเลแล้วเอาไปตักทรายกันโอเคไหม โอเคไหมครับ
นะครับ
ครับอีกแป๊บหนึ่งก็จะได้ไปทะเลนะ นี่วันนี้น้องมอนก็มารีวิวของเล่นใหม่ แต่ว่าเก่าแล้วเพราะว่าน้องม่อนมีแมคโครหลายคันแล้วใช่ไหม น้องม่อนมีแมคโครกี่คันบอกเพื่อนๆสิ
3 คันครับ
โอ้ย3 คันหนูมีมากกว่า3 คันอีกว่าไงคะ
นี่มันมีรถใหม่มาโชว์
ไหนมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆอีกโอ้วิ่งไปเอาของเล่นมาโชว์อีกแล้ว นี่นะ แมคโคร
นี่เลย รถ
นี่รสอะไรครับ นี่รสอะไรครับ เจ๊ไอก็จะเน้นกินอย่างเดียว ไหนคะ โอ้โหอร่อยไหมคะ กินไส้กรอกอะไรคะ กินไส้กรอกอะไรคะ เรียกว่าไส้กรอกอะไร
ลักกี้
อร่อยไหม
นี่มันเป็นหมากฝรั่ง
โอ้โหนี่อะไรครับ
วันทิ้งครับ
นี่คืออะไรครับ
ถ้าคือลงใบ บาย
อันนี้คืออะไรครับบอกมาที่
นี่คือหมักนี่คือขนมหมักฝรั่ง
เหรอครับ
นี่เขาแถมเชือกด้วย
ไหนหันมาหาพ่อสิพ่อจะได้ถ่ายให้เห็นหน้าด้วย
มันอยากกินอันนี้ครับ
ไหน
มันอยากกินอันนี้
เด็กกินได้เหรอหมากฝรั่งนะกินแล้วไปติดคอหรือเปล่า
บ้วนทิ้งไง
เหรอ กินแล้วบ้วนทิ้งเหรอ
ใช่ครับ
แล้วน้องม่อนจะบ้วนทิ้งไหมไหนดูซิมันมีรสอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างเนี่ย
นี่สีเขียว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 สี
อันนี้สีเขียวคืออะไร
เขียวสีเขียวคือมันคือน้ำเขียว
เรียกว่าอะไร สีเขียวเรียกว่าเซเว่นคัพ นี่มันเขียนว่าเซเว่นคัพ
เซเว่นอีเว่น
และ สีน้ำเงินคือเป๊ปซี่
แบบซี่
สีแดงคือ
โค้
โค
ก
กโอ้โหนั่นนะ
ไม่อยากกินอันนี้ครับ
น้องม่อนจะกินอันไหน
วันนี้ครับ
เหรอ
ต้องกดอันนี้ที่ยังมันก็จะหล่นมา
ให้ยายแกะให้สิ
ครับ โค้ก โค้ก
นี่แกะแล้วน้องม่อนแกะแล้วยายซื้อมาขายนะ
แบบนี้
ยายซื้อมาขายน้องม่อนยังไม่ให้ยายขายเลย น้องไอก็เอาไปหนึ่งอันใช่ไหม ไม่เล่นของเล่นกันแล้วเหรอนี่จะมารีวิวแมคโครไม่ใช่เหรอ
เออมันมีโค้ก
ใช่ไหม มารีวิวแมคโครแต่ว่าจะกินของ เล่นกินขนมอีกแล้วนะ
หมักฝรั่งมันเป็นแบบนี้
ตกลงจะมารีวิวอะไรเนี่ยนี่มารีวิวอะไรคะ รีวิวไส้กรอกบีลักกี้ใช่ไหม
ไม่ใช่รีวิวขนมครับ
เต็มปาก โอเครีวิวขนมไหนนะกินขนมให้ดูซิอร่อยไหม
มันจะไม่ต้องบ้วนทิ้งด้วยนะอันนี้ โอเคไหม
มันเป็นหมากฝรั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินแล้วต้องบ้วนทิ้งนะ
นี่ไงมันจะกินรสโค้กเลยมีรสแบบนี้ด้วยแต่อันนี้ไม่ต้องทายด้วยแล้วโอเค
โอเคกินเลยกินเลย กินเลย
อันนี้ก็ต้องทายอันนี้ก็ต้องทาย
โอเคไหนรีวิวบอกเพื่อนๆที่อร่อยไหม
ทั้งหมดเนี่ยก็
อร่อยครับนี่นะน้องม่อนกินอันนี้นะ
แต่ว่าทิ้งดีกว่า
อย่าเพิ่งบ้วนสิเคี้ยวก่อน น้องม่อนกินอันนี้นะน้องอายบ๊ายบายที่ไปแล้ววันนี้พอแล้ว กินขนมกันดีกว่า บ๊ายบายเร็ว วันนี้น้องอายลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวหนูจะไปเล็บกัน
บ๊ายบาย
หนูไปจะไปเล็บก่อน
อร่อยไหมครับ สองชิ้น อร่อยไหมครับ
ฝากกดติดตามให้น้องอายกับน้องม่อนด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย